ดูก็ดูเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อวิชาสัญชานันท์วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเครื่องฉีดพ่นน้ำนะครับ เครื่องฉีดพ่นน้ำปูผ้าปูโต๊ะจีนขนาด สิบสอง ลิตร อ่าก็จะแบ่ง เกรดออกเป็น สาม เกรด A B C A ก็คือตัวเครื่องไม่มีรอยถลอก สายยางส่งน้ำไม่ขาดหรือเสื่อมคุณภาพ ปั๊มแรงดันลมทำงานได้ดี หัวฉีดน้ำใช้งานได้ดี เกรด B ก็คือเครื่องเก่าตามสภาพมีรอยถลอก สายยางส่งน้ำรั่ว ปั๊มแรงดันลม เสื่อมสภาพ เกรด C ก็สายยางส่งน้ำขาด ปั๊มแรงดันลมใช้งานไม่ได้ ตัวถังเก็บลมไม่ได้ แล้วก็อันสุดท้ายคือสภาพชำรุดใช้งานไม่ได้ ทีนี้มาดูวิธีการทำความสะอาด ทำความสะอาดก็คือ หนึ่ง ใช้ผ้าเซอร์วิสชุบน้ำ บิดให้หมาดเช็ดทำความสะอาดตัวถัง ตัวถังน้ำและสายท่อส่งน้ำ วิธีการจัดเก็บ ก็ปล่อยอันที่หนึ่งก็คือปล่อยแรงดันลมออกให้หมด ตรวจสอบสภาพอุปกรณ์ให้ครบถ้วน อันที่สองก็คือเก็บสายส่งน้ำและหัวฉีดพ่นน้ำ หัวฉีดพ่นให้เรียบร้อย ป้องกันการกระแทกหรือเหยียบแตก จัดเก็บเข้าสโตร์ตามจุดที่กำหนด ทีนี้มาดูวิธีการบำรุงรักษา เครื่องฉีดพ่นพ่นน้ำผ้าปูโต๊ะจีน ลักษณะของการชำรุดก็ สายยางส่งน้ำขาด หัวฉีดน้ำแตกเสียหาย ปั๊มแรงดันลมใช้งานไม่ได้ ตัวถังเก็บลมไม่ได้ อันนี้มา <coughs> วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น ก็คือถ้าสายยางส่งน้ำขาดสามารถใช้เทปกาวพันปิดก่อนได้ หัวฉีด หัวฉีดน้ำแตกเสียหายนำส่ง โอ พี อี เพื่อทำการสั่งซื้ออะไหล่และซ่อมแซมตามกระบวนการ ปั๊มแรงดันลมใช้งานไม่ได้ ให้ลองเปิดฝา ตรวจเช็คสภาพอุปกรณ์ของตัวปั๊มว่ามีครบหรือชำ ชำรุดหรือไม่ ตัวถังเก็บลมไม่ได้ให้ตรวจสอบดู รอยรั่วของตัวถังหรือฝาปิดก่อน ถ้าแก้ไขไม่ได้ให้เขียนบอกอาการคัดแยกรอส่งซ่อมภายหลัง อันนี้เป็นรูปภาพประกอบนะครับ รูปภาพประกอบเป็น A B C อันนี้วิธีการจัดเก็บ วิธีการบำรุงรักษา อันนี้ทำแบบประเมินนะครับ ขอบคุณครับ